สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสรุปในเรื่องของกำหนดการรายงานตัวนักศึกษาใหม่ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 กรกฎาคม 2563 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ว่าน้องคนไหนต้องมาในวันไหนคณะไหนมาวันไหนนะครับ ในวันที่เรามานะครับ รายงานตัวเนี่ยนะครับ ก็ให้ทุกคน สวมหน้ากากอนามัย แล้วทางมหาวิทยาลัยนะครับ จะมีจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ โดยให้ทุกคนเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1 เมตร ในขณะที่เรากำลังต่อคิวในการดำเนินการต่างๆนะครับ สิ่งที่สำคัญที่นักศึกษาจะต้องเตรียมมานะครับ ให้เรานะครับเข้าไปเช็ครหัสนักศึกษา ปริ้นใบถ่ายรูป และตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะครับ ในเว็บไซต์ที่โชว์อยู่ในวิดีโออันนี้เลย นะฮะถ้าข้อมูลของเราถูกต้อง นะครับ ไม่มีอะไรจะต้องแก้ไขนะครับ เราก็มาถ่ายรูปได้เลย ส่วนหากใครที่ยังขาดหลักฐานนะครับ ข้อมูลมีการผิดพลาด หรือยังไม่ได้รายงานตัว ก็สามารถมานะแก้ไขในวันนั้นนะครับ ของแต่ละคณะเราได้เลยนะครับ โอเคนะครับ กิจกรรมหลักๆที่เราจะต้องมาและสถานที่ที่เราจะต้อง มานะครับ มีอยู่ 2-3 ที่นะครับ โดยที่สำคัญที่แรกก็คือ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับ สถานที่นี้เนี่ยเราจะใช้ในการ รายงานตัว ถ่ายรูปทำบัตรนักศึกษา และรับคู่มือนักศึกษาใหม่อันนี้นะครับ ให้ ทุกรอบนะครับ ทุกคนนะครับ มารับที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาเลยครับ รอบที่ 1 ก็มารับคู่มือนักศึกษาที่นี่ด้วยนะครับ ส่วนสถานที่สำคัญ อีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือ ห้องประชุมชั้น 3 อาคารศูนย์รวมกิจกรรมนักศึกษานะครับ โดยของกำหนดการของเราหากคณะไหน ช่วงเช้าพบกับกองพัฒนานักศึกษานะครับ เราก็จะเริ่มที่ห้องประชุมที่นี่เลยนะครับก็จำภาพบรรยากาศไว้นะครับ หรือว่าสอบถามบุคคล ที่กำลังเดินทางไปเส้นทางเดียวกันด้วยก็ได้นะครับ ผมขออนุญาต กล่าวถึงหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับ สถานที่คือที่ทุกคนมารายงานตัวถ่ายรูปทำบัตรนักศึกษา และก็รับคู่มือนักศึกษานะครับ เราจะใช้ทางเข้า ที่เป็นทางเข้าที่จอดรถตรงนี้นะครับ เข้าไปตามลูกศรที่บอกเลย ตรงนี้ก็จะมีป้ายต้อนรับนักศึกษาใหม่นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยให้พวกเราเลี้ยวขวาเข้าไปใต้อาคาร นะครับ เมื่อเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ จะมีจุดคัดกรอง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะมี พี่ๆนะครับ อาสาสมัคร จะทำหน้าที่ในการ วัดอุณหภูมิของน้องๆทุกคนนะครับ เมื่อเสร็จจากจุดนี้นะครับ ก็จะมีจุดที่เรียกว่าจุดตรวจสอบสถานะ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น 2 โซนนะครับ ก็คือโซน A กับโซน B ให้จำไว้ว่าโซน A เนี่ยอยู่ทางซ้ายนะครับ โซน B อยู่ทางขวา แล้วโซน A กับโซน B มันคืออะไรนะครับ โซน A ก็คือจุดที่นั่งพักนะครับสำหรับผู้ที่ ส่งหลักฐานเรียบร้อยแล้ว ก็คือในสถานะไม่จำเป็นต้องส่งหลักฐานเพิ่มมานั่งรอที่นี่นะครับ ไม่มีการแก้ไขข้อมูลก็คือข้อมูลถูกต้อง ชื่อถูกต้องนามสกุลถูกต้องเบอร์โทรศัพท์อีเมลถูกต้อง นั่งรอที่นี่ และ รอบที่1นะครับที่ได้ถ่ายรูปไปแล้ว แต่จะมารับคู่มือนักศึกษาและกระเป๋านะครับ ก็มารอที่จุดโซน A ตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาโซน B นะครับโซน B สำหรับใครบ้างนะครับ โซน B สำหรับผู้ที่ส่งหลักฐานเพิ่มเติม เช่นหลักฐานยังไม่ครบสำเนาวุฒิการศึกษา หรือว่าสำเนาหลักฐานประจำตัวต่างๆยังไม่ครบรอที่โซน B ครับ มีการแก้ไขข้อมูลข้อมูลผิดพลาดชื่อยังไม่ถูกต้องเบอร์โทรศัพท์ไม่ถูกต้องมานั่งรอที่โซน B และผู้ที่ยังไม่ได้รายงานตัวนะครับก็สามารถมารายงานตัวได้ในวันนั้น โดยให้นั่งรอที่โซน B ครับ เดี๋ยวผมขอกล่าวถึงโซน B ก่อนนะครับโซน B เมื่อเรานั่งรอแล้วเนี่ยก็จะมีพี่ๆนะครับให้พวกเราขึ้นไปด้านบน โดยโซน B ก็จะมีจุดสำหรับในการส่งหลักฐานเพิ่มเติมแก้ไขข้อมูลแล้วก็ผู้ที่ไม่รายงานตัวนะครับในวันที่ 8 9 10 ก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับคอยดูแลตรงนี้อยู่นะครับ จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่เราเข้าแถวรอถ่ายรูปทำบัตรนักศึกษานะครับ สีเหลืองก็คือทางขึ้นนะครับของโซน A นะครับขึ้นมารอเข้าแถวถ่ายรูป โซน B เมื่อส่งหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดินมาเจอกับจุด A นะครับตรงบริเวณนี้ ตรงนี้เราจะมีการให้ต่อแถวนะครับไม่ว่าจะเป็น A หรือ B ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาแยกออกเป็น2รูปแบบนะครับ ให้ดูเส้นสีเขียวก่อนนะครับ เส้นสีเขียวคือเส้นสำหรับผู้ที่รอถ่ายรูปทำบัตรนักศึกษา ซึ่งจะเป็นผู้ที่อยู่รอบที่2 3 4 และก็ 5 อาจจะรออยู่เส้นสีเขียวนะครับ ส่วนเส้นสีน้ำเงินก็คือแถวของผู้ที่จะรับคู่มือและกระเป๋า ซึ่งจะเป็นน้องๆนะครับที่ได้ถ่ายรูปไปแล้วในรอบที่ 1 นั่นเองนะครับแต่วันนี้เนี่ยเรามารับคู่มือให้เราอยู่แถวทางฝั่งนี้เลยครับฝั่งซ้าย ถ้าดูรูปก็จะเป็นในมุมมองของน้องๆนะครับ พรุ่งนี้ก็คือ แถวรับคู่มือนะครับรอบที่1เนี่ยให้ชิดซ้าย แถวรอถ่ายรูปทำบัตรนักศึกษานะครับ น้องๆรอบที่2 3 4 5เนี่ยให้ชิดขวาเพื่อไปที่ห้องถ่ายรูปนะครับให้ดูตามรูปภาพนี้เลยนะครับ น้องๆที่ถ่ายรูปนะครับก็พอเลี้ยวขวาเสร็จก็จะมีห้อง ประชุม VIP ห้องเล็กนะครับตรงนี้เนี่ยแต่ก็สามารถจุคนได้เยอะแต่ว่าจะเข้าแถว ถ่ายรูปนะครับที่ห้องถ่ายรูปนะพวกเราก็เข้าไปตามลำดับตรงนี้เลยนะครับ คราวนี้นี่ก็คือจุด ในการรับคู่มือนักศึกษาซึ่งเป็นจุดสุดท้ายนะครับ สีน้ำเงินก็คือ รอบที่1นะครับที่ยืนต่อแถวอยู่ก็สามารถเซ็นชื่อโต๊ะนี้และก็มารับคู่มือ และก็กระเป๋าตรงจุดนี้ได้เลยนะครับและก็เดินออกไปทางนี้นะฮะ ส่วนเส้นสีเขียวหมายความว่าน้องๆเนี่ยเมื่อถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับน้องๆรอบที่2 3 4 5เนี่ยก็มาเซ็นชื่อตรงจุดนี้นะครับและก็มารับคู่มือกับกระเป๋าจุดนี้ แล้วก็เดินลงไปนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจตรงนี้คือทางออกแล้วก็ลงไปด้านล่างหอประชุมนะครับออกไป ถ้าเป็นรอบเช้า ก็คือพอเสร็จแล้วเนี่ยก็รอพบกองพัดกับคณะในช่วงบ่าย ส่วนน้องๆรอบเย็นนะครับรอบบ่ายเนี่ยพอเสร็จจากตรงนี้แล้วเนี่ยก็คือใครเสร็จกลับบ้านได้เลย นะครับดังนั้นเดี๋ยวผมขอเตือนย้ำอีกรอบนึงนะครับพรุ่งนี้ก็คือน้องๆรอบหนึ่ง ที่จะรับคู่มือก็ต้องสแกนด้านล่าง เหมือนกับน้องรอบ2 3 4 5นะครับแต่น้องจะมีแถวพิเศษอีกแถวหนึ่งนะครับในการรับคู่มือก็คือแถวสีน้ำเงิน ส่วนน้องรอบที่2 3 4 5ก็ให้อยู่ในแถวเส้นสีเขียวนะครับชิดขวา เพื่อรอเข้าห้องถ่ายรูปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกำหนดการอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ 8 ช่วงเช้านะครับช่วงเช้า คณะวิทยาการจัดการในเอก บริหารทรัพยากรมนุษย์การตลาดการจัดการคอมพิวเตอร์ธุรกิจช่วงเช้ามาเจอกันที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติในเวลา 8:30 น.นะครับถึง 12 น.และหลังจากนั้นในช่วงบ่ายนะครับ 12:30 น.ถึง 17 น.ก็พบกับกองพัฒนานักศึกษาที่ห้องประชุมชั้น 3 อาคารศูนย์รวมกิจกรรมนักศึกษาครับ และหลังจากนั้นก็พบกับอาจารย์ที่ปรึกษา ในคณะที่น้องสังกัดอยู่นะครับ ส่วนในเอกสื่อสารมวลชนการจัดการนวัตกรรมการค้าการบัญชี เศรษฐศาสตร์การจัดการการท่องเที่ยวและวิทยาลัยนวัตกรรม ในช่วงเช้านะครับ 8:30 น.พบกันที่หอประชุมชั้น 3 อาคารศูนย์รวมกิจกรรมนักศึกษา หลังจากนั้นจึงพบกับอาจารย์ที่ปรึกษาตามคณะที่สังกัด และช่วงบ่ายนะครับ 12:30 น.ถึง 17 น.ก็มาถ่ายรูปทำบัตรรับคู่มือ หน้าหอประชุมเฉลิมพระเกียรติครับ ก็เสร็จสิ้นวันที่ 8 นะฮะ วันที่ 9 ครับ จะเป็นคิวของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์โดยกิจกรรมช่วงเช้าก็จะมา พบกันที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ ช่วงบ่ายก็จะพบกับกองพัฒนานักศึกษาและ อาจารย์ที่ปรึกษาครับ สำหรับอีก 2 คณะในวันที่ 9 นะครับ ก็คือคณะศิลปกรรมศาสตร์ และคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ช่วงเช้านะครับ ก็จะพบกับกองพัฒนานักศึกษาก่อนนะครับนะ ที่ห้องประชุมชั้น 3 อาคารศูนย์รวมกิจกรรมนักศึกษา และพบกับอาจารย์ที่ปรึกษา ส่วนช่วงบ่ายก็จะมาพบกันนะครับที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาครับ สุดท้ายครับวันที่ 10 ช่วงเช้าจะเป็นคิวของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก็จะมาพบกันนะครับช่วงเช้าเนี่ยที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ ส่วนช่วงบ่ายก็จะพบกับกองพัฒนานักศึกษาและคณะตามลำดับครับ ส่วนอีก 2 คณะสุดท้ายนะครับ ในวันที่ 10 ช่วงเช้านะครับ คณะครุศาสตร์และคณะเทคโนโลยีการเกษตรก็จะพบกับกองพัฒนานักศึกษา หลังจากนั้นจึงพบกับอาจารย์ที่ปรึกษาตามลำดับ และช่วงบ่าย ก็จะมาถ่ายรูป รายงานตัวนะครับ รับคู่มือ ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรตินะครับ นี่ก็คือกำหนดการทั้งหมดนะครับที่น้องๆจะต้องมา 1 คนมาเพียงแค่ 1 วันนะครับ มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งสรุปนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ถ้าเราต้องรายงานตัวถ่ายรูปทำบัตรนักศึกษา รับคู่มือรับกระเป๋าเนี่ย ก็คือรับได้ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรตินะครับ น้องๆรอบหนึ่งก็มารับคู่มือกับกระเป๋าได้ที่นี่เลยนะครับ กิจกรรมพบกองพัฒนานักศึกษา ก็ไปเจอกันที่ห้องประชุมชั้น 3 นะครับ อาคารศูนย์รวมกิจกรรมนักศึกษา กิจกรรมสุดท้ายคือพบอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ก็จะเป็นตามคณะที่สังกัด ซึ่งจะอยู่หลังจากการพบกองพัฒนะฮะ ดังนั้นที่เน้นย้ำคือน้องอย่าลืมนะครับเช็คสถานะของเอกสาร และก็ปริ้นใบรายงานตัวเหมือนที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะครับ ถือมาด้วยนะครับ เตรียมเงินมา 60 บาทนะครับ เป็นค่าถ่ายรูปทำบัตรนักศึกษา การแต่งกายจะใส่ชุดนักเรียน ชุดสถาบันเดิม ชุดพละได้หมดนะครับ ผู้ปกครองไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมาด้วยในวันดังกล่าวนะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ ให้น้องๆ ทักสอบถามมายังเพจงานรับเข้านักศึกษานะครับ ได้ตลอด นะครับ ยินดีตอบนะครับ วันนี้ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับ จะช่วยทำให้น้องๆมีความเข้าใจนะครับ และก็เป็นคู่มือในการที่จะมารายงานตัว ได้ถูกต้องนะครับ วันนี้ ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ